สวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้นะผมอยู่ที่งาน Computex นะครับนะกรุงไทเปประเทศไต้หวันนะ วันนี้ มากับโน้ตบุ๊กสเปคนะครับ แต่ว่าพอดีมันมี product ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับเรานี่เกี่ยวกับ SpecPhone ของเราเลยก็คือ ASUS ZenFone 6 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเปิดตัวไปที่ประเทศสเปนแล้วแต่ว่าเอามาโชว์ในงานด้วย แล้วก็ตัวที่มาโชว์ในงานเนี่ยมันพิเศษกว่าตรงที่มันเป็นตัว Edition สามสิบ นะครับก็จะมีความพิเศษเป็นตรงนี้ฝาหลังเขาจะเป็นแบบ matte นะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ ASUS เขานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษกว่าก็คือตัวนี้แรมกับรอมมันเยอะกว่า มันจะเป็นแรม สิบสอง นะ แล้วก็รอม ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือหน้าจอเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่า เขาไม่มีติ่งหน้าจอเลยนะครับ ไม่มีกล้องหน้าด้วย เพราะว่ามันมีกล้องแค่ตัวเดียว กล้องแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือกล้องข้างหลังที่เป็น ASUS ก็จะชื่อว่า Flip Camera นะครับ Flip Camera เนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะ ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่เป็น Quad Bayer ก็คือใช้ โฟร์ in วัน Pixel นั่นเองนะครับ ที่เอ่อขนาดออกมันจะออกที่ สิบสอง ล้านนะ แล้วก็มีกล้องเป็นเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซลให้ด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะมี เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ตัวรัศมีของเซนของเซนของเซนเอ่อของของเซนของ ASUS เขาอะนะครับ อ่ะทีนี้รายละเอียดด้านข้างตัวเครื่องมันจะมีปุ่มเยอะนิดนึงนะครับ มันก็จะมีปุ่ม power อ่า มีปุ่มปรับระดับเสียง แล้วก็มีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับเขาเรียกว่า smart button นะ ตัวนี้เวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะเรียกกล้องออกมาใช้งานได้เลย อย่างนี้นะครับ ทีนี้ไฮไลท์อยู่ที่ตัวตัวกล้องหน้าของเจ้าเอ่อกล้องของตัว ZenFone หก ตัวนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้งานกล้องหน้าเนี่ย มันจะทำการ flip แบบนี้ ปึ๊บอ้าวเด้งขึ้นมานะครับ จะเห็นจะเห็นแล้วว่ามัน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  flip ขึ้นมา เราก็สามารถใช้กล้องหลักในการถ่ายภาพได้ แล้วก็ใช้กล้อง ultra wide ได้ด้วยนะ สมมติว่าอยากจะถ่ายเซลฟี่ในมุมกว้างนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของการที่มัน flip กล้องขึ้นมาเนี่ยนะทำให้มันเป็นกล้องหน้าที่มี auto focus แล้วก็ด้วยความที่เซนเซอร์มันใหญ่ใช่ไหมมันก็จะสามารถถ่ายละลายหลังได้ด้วยนั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ portrait เลย มันก็ละลายของมันอยู่แล้วนะ
ขอ flip สักรอบนี้ขอขอ flip จากด้านหลัง
อ่ะ flip นะ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลา flip ให้ดู
อ่าอีกด้านอีกอีกที่นึงอีกที่นึงอยากเห็นจากด้านหลัง
ปึ๊บ นี่ก็ใช้เวลานิดนึง แล้วก็ข้างหลังมันจะมีสเปคบอกด้วยนะ ว่าเป็นกล้อง flip camera ความละเอียดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
พยายาม พยายามมี
อ่า ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของกล้อง flip ตัวนี้เนี่ยนะที่ผมลองเล่นมาเนี่ย มันสามารถทำตัวเองเป็นเหมือน spy ได้ด้วยการ อ่า เริ่มจากการดันตรงนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะสามารถเห็นไหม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 มันกล้องมันจะค่อยๆค่อยๆ flip ขึ้นมาได้เป็นระดับ หรือ
ขอพี่จากข้างหลังหน่อยดิ
หรือนะครับ หรือผมใช้ปุ่มเพาเออปุ่มปรับระดับเสียงเนี่ยในการกด ใช่ไหม มันจะค่อยๆ flip คือมันไม่ได้ flip เป็น step เดียวนะ มันค่อยๆ flip เลยนะเพื่อนๆดู เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำเป็นดูมือถืออยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็เอ๊
แอบถ่ายได้ดิ
ฮันแน่
เฮ้ย
ไงเจ๋งไหมพอกดพอฟลิปมาสุดปุ๊บ มันก็จะเป็นกล้องหน้าแทนนะครับมันก็จะรู้มากมันรู้มันรู้นะมันรู้ระดับหนึ่งนี่ทำอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็เดินไปอย่างนี้ ไง ไง ได้เออนะเจ๋งนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่ามาดูพูดถึงเรื่องกล้องไปแล้วเนาะมาพูดถึงตัวชิปประมวลผลกันบ้างนะครับตัวนี้ก็ จัดเต็มเลย Snapdragon แปดห้าห้า นะครับเป็นชิปบน Android ที่แรงที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งก็คือแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเห็นเครื่องบางแค่นี้มาทายกันดีกว่าแบตความจุเท่าไหร่ อ่ะหมดเวลานะครับตัวนี้แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับ Quick Charge สี่จุดศูนย์ คือ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเอ่อตรงนี้ข้อมูลทางเทคนิคเขาไม่ได้บอกมาเท่าไหร่แต่ว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันคือ ยี่สิบห้า วัตต์ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆเลยแล้วก็หลายคนน่าจะตามหาก็คือมันมีพอร์ต พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับ นี่ อ่าพอร์ตฟัง สามจุดห้า ก็มีนะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันนะเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Type C แล้วก็มีลำโพงหลักตัวเครื่องด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนนะฮะที่ ASUS จัดเต็มนะคือปีนี้เท่าที่รู้มาคือมีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่เปิดตัวมานะครับรุ่นอื่นยังไม่ออกมาเลยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ASUS เขาตั้งใจทำนะในมุมของผมก็คือเป็น คือถ้าเรารู้สึกว่าบางรุ่นเนี่ยเขาขยับตัวเองขึ้นไปเป็น flagship แล้วนะครับอยากได้ flagship ราคาไม่แพงมากนะต้องบอกว่า ASUS ZenFone หก ตัวนี้เนี่ยนะครับทำราคาที่เมืองนอกเปิดราคามาไม่แพงเลยนะราคาที่เปิดมาไม่ถึง สองหมื่น ด้วยซ้ำนะครับก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะกลับมาอีกครั้งนึงนะแล้วก็ดูด้วยจาก innovation เองหรือว่าเทคโนโลยีที่มีเองสเปคที่มีเองนะผมว่าตัวนี้เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจแน่นอนนะครับส่วนมันจะเข้าไทยเมื่อไหร่ราคาไทยจะขายเท่าไหร่ก็รอติดตามกันได้ที่channel ของเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับขอตัวไปทำงานต่อแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย